โอ้โอ้โอ้น้ำแข็งน้ำแข็ง เอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกคนเนาะมื้อนี้ anano สิมาถ่าย vlog หนึ่งมื้อเออเฮาสิเข้าไปในเมืองแล้วก็ไปลิ้นน้ำกันสิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งมื้อนี้บอกเลยว่าหิมะเป็นน้ำแข็งเบิดแล้วทุกคนตายแล้ว ลื่นแท้ลื่นว่าเห็นบ่สิรอดบ่นี่โอ้ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนเกิบก่อนไปเปลี่ยนเกิบก่อนบ่ซั้นนี่ได้หน้าไหมจังซี่นะคือรองเท้ามันเป็นรองเท้าแบบซี่นะมันใส่ข้างนอกเดี๋ยวมันสิล้มนะทุกคนครับพวกนี้คือมันมีแค่วนะทุกคนมันสิแตกต่างกัน โอเค ไปกันเลย เห็นบ่ข้อแตกต่าง อันนี้คือข้อแตกต่างเนาะเวลาเราย่างมันก็ยังมีแข้วยังระมัดระวังอยู่ไปกันเลย อากาศมื้อนี้บอกเลยว่า แสงแดดเนาะบ่โชคดีแท้คือเราบ่ได้เห็นแสงแดดใดถือว่าเราโชคดีเดะนี่ได้เห็นแสงแดด เอาขี้เหงื่อมาทิ่มก่อน อันนี้ก็คือถังขี้เหงื่อเนาะก็สิเป็นน้ำแข็งเบิดเพราะว่าหิมะมันตกมาแม่นบ่แล้วทีนี้หั้นอากาศมันมาบวกแล้วมันก็เลยละลายแล้วก็เป็นน้ำแข็ง แล้วมันติดลบก็สิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน คือ หลังจากที่หิมะตกแล้วนี่ มันละลายเนาะมันก็สิเป็นน้ำแข็งเป็นก้อนจั่งซี้แหละ มันค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตยากก็มีหลายคนถามมาว่า anano เป็นจั่งใดช่วงนี้ปีใหม่อืมหายหน้าหายตาไปบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวลงอั่น YouTube เนาะก็สิกลับมาเฮ็ดคลิปลง YouTube เนาะสามารถ follower หรือว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะรับชมจากทั่วทุกมุมโลก ในช่วงฤดูหนาวก็สิเป็นประมาณนี้เนาะอ่าหลังจากหิมะตกแล้วก็ละลายแล้วก็จะเป็นน้ำก้อนน้ำแข็งแบบซี้นะทุกคนเห็นบ่ก้อนแข็งๆแข็งเนาะทุกคน ถ้าหากว่าเราไปใส่เบียร์กินได้บ่ได้เด้อตัวนี้คือบ่ได้เป็นหยังเนาะ <laughs> แต่มันบ่ได้สะอาดซื่อๆถ้าหากว่ารถคันใดแบบจอดไว้บ่ขับแม่นบ่เป็นจั่งซั้นแม่นบ่คือออกบ่ได้เลยเดะอันนี้คือไปไสบ่ได้เลยได้อยู่บ่อนเก่าหั้นแหละ เพราะว่าหิมะมันละลายแล้วเป็นน้ำแข็งติดหมดเลยแบบ <laughs> คือซี้นแช่ ซี้นหมูแช่ในตู้เย็นอะนะทุกคนช่องฟรีซนั่นน่ะเออเมื่อวานนี้อ่า เกิดเหตุการณ์หิมะตก สี่สิบ ชั่วโมงเนาะบอกเลยว่าตกสองมื้อนี่เห็นบ่ท่วมเบิดเลย นี่ก็บ่แม่นกองข้าวเดะอันนี้คือเป็นกองหิมะ หิมะเต็มกองใหญ่แท้ใหญ่วะนี่โอ้โหนี่ก็เต็มไปด้วย snow การสัญจรก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากเลยทุกคน ถ้าหากว่า snow ตกแบบนี้นะ เห็นบ่อันนี้คือกองหิมะเบิด <laughs> อ่า เมื่อวานได้ติดตามข่าวอยู่ในอัน โอ้ ขี้หมา เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ เมื่อวาน anano ได้ติดตามข่าวสดของนอร์เวย์เนาะ กะสิมีอุบัติเหตุ หรือว่ารถติดหลายเส้นทางหลายสถานที่แฮง เนื่องจากว่าสโนว์มันตกมาหลายแม่นบ่ แล้วทีนี้หั้นน่ะ รถล้อมันไหลทุกคน มันไหลซ้นกันหมดเลยได้แบบว่าโคตรอันตรายโคตรเป็นตาย้านแฮง อ่า รถเมล์รถโดยสารพวกนี้นะ มันไหลแบบลื่น ล้มทับกันเลยทุกคนแบบว่า อ่า ทุกๆเมืองเลยแหละ เกือบ เกือบทุกเมืองเลยแหละที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทุกคน มันลำบากแล้วก็ใช้ชีวิตอันตรายแฮง แล้วก็เสี่ยงได้เวลาที่เราสิออกไปนอก anano ก็เลยบ่นิยมออกไปไสเลย นอนอยู่บ้าน <laughs> แต่ก็อีกมุมหนึ่งเนาะ เวลาตกจั่งซี้ เราก็สามารถไปเล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดมันก็ม่วนคักหลาย อู้ งามแฮง รู้สึกว่าปีนี้ตกหลายเดะ ตกมามื้อเดียวสองมื้อนี่เต็มหมดเลย อากาศคือดีเนาะ อากา อากาศคือดี อ่า anano รู้สึกว่ามันก็บ่ได้หนาวปานใดทุกคน ก็ประมาณสององศาประมาณนี้แหละ มีรถเมล์บ่ทุกคน เราสินั่งรถเมล์ไป นี่มาอีกประมาณหนึ่งนาที รถเมล์ก็สิเลตหน่อยหนึ่งแหละ ประมาณนี้แหละ ในรถเมล์ก็บ่มีคนเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เรานั่งมาแล้ว แล้วก็ใช้เวลาเดินทางไปในเมืองก็ประมาณห้านาทีก็สิฮอดแล้ว anano สิไปซื้อ อ่า ไปนั่งกินกาแฟเล็กๆน้อยๆ แล้วก็สิไปหาซื้อแบบว่าอ่างเก็บน้ำที่สิมาแช่น้ำแข็งในฤดูหนาวนี้เนาะทุกคนเนี่ย เราลองสิมาแช่น้ำแข็งเพื่อเผาผลาญแล้วก็ อ่า เฮ็ดให้ร่างกายมีภูมิต้านทานนั่นเองเนาะทุกคน ก็เป็นไอซ์บาร์เป็นแช่น้ำแข็งนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปซอกอ่างมาแช่น้ำแข็งนำกันทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคน anano ลงรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราสิย่างเข้าไป ไปร้านไทยก่อนเนาะ anano หิวข้าวตอนนี้นะ จิตใจบ่มีหยังอยากกินข้าวหรือว่าไปซื้ออิหยังมากินรองท้องเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิย่างอ้อมเมือง นี่ ป๊าด ตกแท้ตกว่า มื้อเดียว เฮ็ดได้ลงคอขนาดนี้เลยบ่ อ่า ร้านนี้ก็จะเป็นร้านประจำ anano anano สิไปซื้อ อ่า เขาเอิ้นอิหยัง ร้านเอเชียก็สิมีร้านอาหารบ้านเราหลาย เออ อยากกินหยังก็ได้กิน อยากกินหยังก็ซื้อกินเอาทุกคน นี่ พื้นมันเขาเจ้าก็สิเอาหมากหินมาใส่เด้อทุกคน เพื่อให้ย่างง่าย โอ้โอ้ ฮัลโหล ก็สิมีเกือบเบิดทุกอย่าง กินอิหยังวะ อันนี้คือของ หนาว นี่ก็คือสิมีผักสด ฮัลโหล อันนี้มาจากโคเรียนะทุกคน ซิมเบิ่งบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่า anano กินตลอด แซ่บอันนี้ก็ได้ ขนมไทยคือมี มีเกือบครบเลยทุกคน อันนี้คือปู แล้วก็หลายอย่างทุกคน ขนมบ้านเรานะ นี่ anano มักกินอันนี้นะทุกคน อันนี้คือแซ่บแรง Tusen takk. Nei takk. Ha det bra. ได้แล้วทุกคน ห้างที่เมือง anano อยู่นี่มันบ่ค่อยได้ใหญ่หยังเลยเนาะทุกคน ของที่ anano สิซื้อน่ะมันบ่มีทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็เรากำลังย่างหาอยู่ บ่รู้ว่าสิมีบ่ อยู่ในห้างก็บ่มีหยังเนาะ อาโนก็ย่างออกมาแล้ว ตอนนี้กำลังสิไปห้างมือสอง เพราะว่าอาโนต้องการที่จะซื้อกงเบงทุกคน กงเบงเพื่อเอาไปใส่น้ำแล้วแช่เป็นแช่น้ำแข็งอะนะ เออ แต่ว่ามันบ่มี ก็เลย ส่วนใหญ่น่ะอินเทอร์เน็ตอะมันมี แต่ว่ามันใช้เวลาโดนในการสั่งเนาะ แล้วอาโนกำลังสิกลับลาวแล้วอะนะ ก็เลยบ่มีเวลาท่า เพราะว่าสั่งอยู่อินเทอร์เน็ตก็ประมาณอย่างต่ำก็เจ็ดมื้อ ไวสุดก็ห้ามื้อได้จั่งซี้หั้นนะ ก็เลยบ่สั่งดีกว่า ก็บ่ค่อยถ่ายคลิป vlog จั่งซี้ก็บ่รู้สิเว้าหยัง <laughs> ก็สิถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เออ ก็ประมาณนี้ อากาศมัน snow เต็ม อ่า ถ้าเป็นอยู่บ้านเรามันก็อาจแปลก แล้วก็อาจสิใช้ชีวิตยาก แต่ว่าอยู่พี้ก็ปกติเนาะทุกคน เขาเจ้ารับมือได้ แล้วก็มันเป็นการใช้ชีวิตของเขาเจ้าในช่วง อ่า แต่ละฤดูก็เป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของเขาเจ้าก็สิมีกิจกรรมหลากหลายเล่นไปนั่นเองทุกคน ข้ามทางก็ร้านซูชิเนาะทุกคน ส่วนใหญ่ก็สิมีร้านซูชิแล้วก็ร้านเคบับเนาะทุกคนหลายอยู่นอร์เวย์นะ เพราะว่าคนต่างชาติอาศัยอยู่หลาย หอมแฮงโอ้โหโอ้โหโอ้โห อันนี้ก็คือบ่อนจอดรถ การที่อยู่ต่างประเทศก็คือเวลาเราสิเอารถมาจอดแม่นบ่ ต้องได้เสียเงินเด้ทุกคน สิมีป้อมแบบเสียเงิน ถ้าบ่เสียเงินก็ปรับทุกคน ปรับเทื่อหนึ่งนี่โอ้ เงินเดือนบ้านเราเป็นปีพู้นล่ะทุกคน แพงแท้แพงว่า ถ้าปรับรถหั้นน่ะ ถ้าหากว่าเราเฮ็ดผิดกฎอิหยัง ใบขับขี่กว่าสิเฮ็ดได้ก็ยากทุกคน ดีสุดก็ย่างเอานี่ เห็นบ่ ไปไสก็ง่ายย่างเอาน่ะ อันนี้ก็คือร้านมือสองเนาะทุกคน เดี๋ยวสิเข้าไปข้างใน เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้โซนของเด็กน้อย อันนี้สิชื่อร้านว่า Fretex นะทุกคน นี่ก็มีกางเกง กางเกงมือสองนะทุกคน ตัวหนึ่งก็สิประมาณเท่าใด ตัวหนึ่งสี่แสน ตัวนี้โอ้แพงแท้ นี่ก็คือรองเท้าคัดมันทุกคน ก็เสื้อผ้าหลากหลายเนาะ เป็นของแท้หมดเลยทุกคน อุ๊ยอุ๊ยบ่จับละ จับเดี๋ยวตก โอ้ สิบ่ให้ข้อยซื้อเนาะ เอ้า แพงแพงแพง เสื้อ เสื้อ hoodie เน็กไท หลายอย่าง กีตาร์ก็มี หม้อแหกแตกกระโปรง รูปภาพก็มี โอ้ รูปนี่งามเว้ย เจ็ดสิบห้าคน สโนว์บอร์ด ฮะ ร้อยปลาย ถูกแท้ นี่คือสกี รองเท้าเนาะ อันนี้น่ะแพงเลยทุกคน ถูกแท้วะ ทุกคนรู้บ่มีขายหมดทุกอย่างเลย ค้อนตีก็มี ก็คือเวลาคนตายคนเสียเนาะ เขาเจ้าก็สิ เครื่องบ้านนั่นน่ะ ก็คือสิมีบริษัทนี่แหละไปซื้อมา หรือว่าไปประมูลมา แล้วก็เอามาขายเนาะทุกคน เออ ก็เราก็สามารถมาซื้อต่อได้ทุกคน เออ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเอาของเก่ามาขายเพิ่มมูลค่า เงินส่วนหนึ่งก็เอาไปช่วยต่างประเทศอิหยังประมาณนี้นะ เช่นแอฟริกาบ่หั้นนะทุกคน บ่ได้แสวงกำไรอิหยังประมาณนี้เนาะ อืม ก็มีขายหมดทุกอย่าง นี่คือเฮ็ดกาแฟ แต่ว่าราคาบอกเลยว่าโคตรแพงสำหรับ anano เดะ มือสองแบบขายแพงหลาย เข้าใจว่ามันเป็นของแท้เนาะ แต่ว่า <laughs> ราคามันเอาไปซื้อใหม่มันก็บ่ได้ลื่นกันหลายทุกคน เออ เพราะว่ามันเป็นของแท้นำหั้นแหละ มันก็เลยแพงเนาะทุกคน ก็แล้วแต่คนสิเลือกเอา บางเทื่อเราก็ซื้อลอตเตอรี่แบบ แบบว่าของดีอะนะทุกคน แบบ
ใหม่ๆยังบ่ทันได้ใช้อิหยังประมาณนี้นะบางคนก็จะซื้อมาอ่ายังบ่ทันได้ใช้เทื่อก็เจ้าตายแม่นบ่เจ้าก็เลยลูกหลานก็จะเอามาขายกันทุกคนมาให้บริษัทนี้หั้นนะเพื่อได้เงินเงินเงินนั่นเองทุกคน
โอเคนะทุกคนก็บ่มีหยัง anano ก็ได้ออกร้านมาเนาะหาบ่มีเดี๋ยวเราไปข้างล่างนี้ว่าสิมีบ่ร้านนี้งามทุกคนธรรมชาตินี่ก็เป็นหินหินนำโชคอันนี้ก็คือสิเป็นรถดูดหิมะนั่นเองนะทุกคนเออกะสิมาดูดหิมะออกหลายแฮงหิมะก็ได้ในเมืองก็บ่มีหยังเงียบๆเหงาๆเนาะเพราะว่าคนก็ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละทุกคนเออกะบ่ค่อยมีคนมาย่างปานใดกะเศร้าๆหมองๆในช่วงฤดูหนาว <laughs> นี่นี่ก็คือย่างกลับเข้ามาในเมืองโอ้นี่ๆๆมีร้านมือสองอยู่นี่อีกเดี๋ยวโนสิเข้าไปร้านมือสองตัวนี้เพื่อมีบอร์ดสโนว์บอร์ด มันบ่มีหยัง หาซื้อยากเว้ย เพราะว่าส่วนใหญ่น่ะคนที่นี่หั้นน่ะเขาเจ้าสิมีอยู่ทุกบ้านน่ะมี เขาเจ้าสั่งอยู่อินเทอร์เน็ตเนาะ อยู่ในเมืองก็สิมีสำนักงานต่างๆ เช่น นาบบ่หรือว่าแบบหลายๆสำนักงานเนาะก็สิเห็นบ่ อันนี้ก็คือแบบมานั่งดินเนอร์ได้เนาะทุกคน เห็นบ่ น้ำแข็งเต็ม เฮากะมานั่งวันนี้เราจะมารับประทานอะ มื้อนี้เฮาสิมา มื้อนี้เฮาสิมารับประทานอาหารเนาะทุกคน อาโนได้สั่งแบบหิมะไว้แบบว่าแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะมื้อนี้เฮาสิมากินข้าวกับอาหารเด้อทุกคนก็สามารถสั่งซื้อได้เนาะผู้ใดสิเอาจักจานเออ เต็มเต็มเบิดเลยสโนว์เต็ม ตอนนี้เฮากะกำลังสิกลับบ้านเนาะบ่ได้หยังซ้ำทุกคนมันบ่มีหยังเป็นตาซื้อแล้วกะ อืมมันหนาวทุกคนตอนนี้คือเย็นมือละก็เลยว่าสิกลับบ้าน กลับซ่องเนาะทุกคนบ่มีหยังเฮ็ด มาย่างเล่นซื่อๆรถเมล์มีบ่นี่หรือว่าเราสิได้ท่ารถเมล์ อืม ฉันจะ กลับ <sighs> ตอนนี้เราก็ลงรถบัสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อากาศเมื่อกี้ตอนเราย่างขึ้นไปขึ้นรถบัสเนาะแดดออกแต่ว่าตอนนี้พัด มืดแล้ว เริ่มมืดแล้วเนาะทุกคน ก็สิเป็นประมาณนี้แหละช่วงฤดูหนาวมันก็บ่มีอิหยังละ มัน ใช้ชีวิตยากแล้วก็ลำบากเวลาที่เราสิอ่าไปนู่นไปนี่หรือขับรถเนาะต้องได้ระมัดระวังแล้วก็ อ่ารู้สึกว่า อันตราย เดะ รถดุดเนาะเอ่อดุดเรื่อยๆทุกคน ก็ เฮ็ดให้ทางมัน รถสัญจรไปมาสะดวกสบายถ้าบ่ดุดก็บ่ได้ทุกคน สำหรับ anano แล้วนี่คือฤดูหนาวนะเป็นช่วงที่โคตรบ่มักเลย เพราะว่าเวลาไปโรงเรียนก็ลำบาก เพราะว่าของอ่าภาคเรียนของ anano นะมันเป็นภาคปฏิบัติตัวจริงหลายกว่าเราต้องออกไปข้างนอก อยู่ในปงในป่าจั่งซี้หั้นน่ะก็เลยแบบหนาว เลยเย็นอืมแล้วก็ใช้ชีวิตก็ใช้ชีวิตยากทุกคนเสียดายชีวิตแบบช่วงฤดูหนาวใช้บ่คุ้มเพราะว่ามันหนาวแล้วมันได้อยู่แต่บ้านหั้นน่ะไปนู่นไปนี่ก็ลำบากทุกคน ขับรถก็ลำบากถึงว่ามีรถของตัวเองบ่มีรถของตัวเองก็ลำบากคือเก่ามันบ่แม่นง่าย ถ้าสิใช้ชีวิตเมืองหนาวนะทุกคน แต่ว่าฤดูร้อนนี่โอเค อยู่ได้แล้วก็คักเลยมักเลย สงบ แต่อยู่พี้ก็มันเป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนเออก็แล้วแต่คนมัก สิ่งหนึ่งที่มักก็ฤดูหนาวก็คือไปเล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดนะซื่อๆ ที่มักเพราะว่าอ่ามันมี snow ให้เล่นนะทุกคนเออก็ประมาณนี้ ไม่บ่มีอิหยังนี่เด้โอเคเนาะสำหรับ vlog นี้ก็บ่มีหยังหลายก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ตอนนี้ anano ก็ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทักทายสบายดีทุกคนเนาะอืมก็เฮ็ด vlog ถ้าผู้ใดที่อ่าหากะเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากติดตามช่องนี้แหน่เด้อทุกคน เพราะว่าเป็นช่อง YouTube anano สิอัปคลิปยาวๆลงตลอด หากผู้ใดอยากเบิ่งคลิปยาวคลิปหยังก็ติดตามเบิ่งใน YouTube ได้เนาะทุกคน เพราะว่าเราสิถ่ายชิลๆบ่ได้ตัดอิหยังหลายทุกคนสำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งก็เบิ่งได้เนาะทุกคน ผู้ใดที่บ่มีเวลาก็เลื่อนผ่านมื้อหน้ามีเวลาก็ค่อยเบิ่งก็ได้เด้อทุกคนบ่ได้เป็นหยัง anano ก็สิขึ้นไปห้องก่อน ห้องก็ห้อง anano ก็อยากรกๆเนาะเพราะว่าสิกลับลาวแล้วทีนี้หั้นอ่าเมื่อวานนี้เฮ็ดเวียกแหน่
โอเคนะทุกคนนี่ก็คือ นี่ก็คือห้องของ anano เอง เมื่อวานนั้นแพ็คเครื่องว่าสิกลับมันเอาเครื่องไปซัก ว่าสิกลับลาวก็เลยได้จัดของจัดเครื่อง ก็สี่หกหกเลยนะทุกคนเอาฝากติดตามช่อง YouTube anano เนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาครับชม